เคยสงสัยไหมครับว่าหลายคนที่เป็นนายหน้าประกันภัย ถึงมีเวลาและชีวิตก้าวหน้า ชีวิตเขาดูชิวๆกว่าทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้มีโครงสร้างที่น่าสนใจ เริ่มต้นด้วยเงินไม่กี่ร้อยบาท เปิดโอกาสให้เราได้ขายความคุ้มครองชีวิตและความเสี่ยง ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องจ้างพนักงาน เพราะงานของเราเป็นงานช่วยคนป้องกันความเสี่ยง วางแผนชีวิตในเวลาที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อาชีพนี้มีรายได้ไม่จำกัด ขึ้นอยู่กับความสามารถ หากเราไม่ถนัดขาย เรามีทางเลือกในการสร้างทีม เหมือนเป็นการสร้างแฟรนไชส์ที่เราจะได้อะไรจากแฟรนไชส์ในระยะยาว ลองนึกภาพนะครับว่าคนเรามีเวลา 24 ชั่วโมง เรามีทีมงานอยู่ 10 คน เหมือนเรามีเวลา 240 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเครื่องทุ่นแรงทำให้หลายคนเปลี่ยนจากอาชีพประจำ เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จโดยใช้ต้นทุนต่ำมากๆ เพราะการซื้อแฟรนไชส์มันใช้ต้นทุนสูง แต่การเป็นนายหน้าประกันภัยใช้เงินในการอบรมประมาณ1,000 กว่าบาท แต่เป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นายหน้าประกันภัย หากคุณต่อยอดประกันชีวิตที่ปรึกษาทางการเงินก็สามารถทำได้ เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์และมีรายได้ไม่จำกัด มีอิสระในการใช้ชีวิตในการวางแผนชีวิตในการทำงานได้ด้วย ทั้งหมดเริ่มจากโอกาสเล็กๆ ที่หลายคนอาจมองข้าม แต่บางคนสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัว หากคุณกำลังมองหาทางเลือกของชีวิต บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยคิดจะทำ แต่ถ้าดูโครงสร้างของมันแล้ว คุณอาจจะเลือกทางเดิน เส้นนี้ก็เป็นได้ หากสนใจเรียนรู้เรื่องของประกันภัย ทักมาได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษา และเป็นพี่เลี้ยงในการทำงานครับ